สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์และของสวยๆ งานเก่างานโบราณกับเวลาดีๆของพวกเราอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ร้านเปิดทำการบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงครึ่งโดยประมาณเรียนเชิญพี่ๆนะครับที่ มีเวลาแล้วก็อยากมาช้อปปิ้งเรียนเชิญมาที่หน้าร้าน JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 นะครับ วันนี้ของสวยมากๆเลยไม่อยากให้พี่ๆพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ได้นะครับ และก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาต้นลงอัปเดตของใหม่ของสวยๆ พี่ๆก็จะได้รับชมได้อย่างรวดเร็ว พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันนะครับ มาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกประจำวันนี้กับงานสร้อยข้อมือเขียวส่องจันทร์นะครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 21.42 กรัมประดับด้วยเขียวส่องจันทร์เม็ดใหญ่ หน้ากว้างสร้อยอยู่ที่ 0.9 เซนติเมตร ความยาว 15.7 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ 45,900 บาท สร้อยเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวสายสร้อยเนี่ยแข็งแรงแน่นหนา แล้วก็ลวดลายเนี่ยเรียบโก้ดูดี ใส่แล้วดูไม่สูงอายุด้วยครับสำหรับตัวสายสร้อยนะครับ พี่ๆดูที่งานดีไซน์ของเขา เขาจะทำเป็นดีไซน์แบบสายห่วงเชนนะครับ คล้องเชื่อมแต่ละช่อเข้าด้วยกัน แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยอยู่ในสภาพดีทั้งตัวเสียบนะครับ แล้วก็ตัวหนวดกุ้งที่ล็อกด้านข้างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆเลย เขียวส่องจันทร์เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็สีของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มเล่นไฟกระจ่างใสเฉดสีแบบนี้เลยนะครับ งานดีๆแบบนี้แล้วก็มีคุณภาพทั้งตัวเรือนนะครับที่แน่นหนาแข็งแรงใช้ทองเยอะ แล้วก็ตัวดีไซน์ ที่ดูโดดเด่น ดูเรียบๆแบบนี้ก็ใช้งานกันได้บ่อยๆ ใส่ได้ทั้งแบบทางการและไม่ทางการนะครับ สายสร้อยเขียวส่องเส้นนี้ได้มาในราคาที่ดีแล้วก็งานดีมีคุณภาพส่งต่อให้กับพี่ๆ กด CF กดจองมาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนเพชรเรือนพุ่มงานเก่านะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.43 กรัมประดับเพชร รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 1.48 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ 1 เม็ดขนาดประมาณ 20 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก 52 เม็ดรวม 1.28 กะรัตหน้ากว้าง 2.7 คูณ 2.4 เซนติเมตร ขนาดแหวน 60 ราคาขาย 23,500 บาท คุ้มและดีมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรเรือนพุ่มวงนี้นะครับ ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนมาในสภาพที่ดีสมบูรณ์แล้วก็งานดีมีคุณภาพไม่บางใช้ทองเยอะนะครับ ส่วนตัวเพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้มีตำหนิน้อย เรียกได้ว่างานดีแล้วก็งานคุ้มมากๆ แค่ตัวเพชรกับตัวเรือนเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ความสวยงามแล้วก็งานฝังเนี่ยมาในสภาพที่ดีแล้วก็มีความละเอียดมากๆเลยในการค่อยๆใช้เพชรแต่ละเม็ดนะครับ ฝังแล้วก็เรียงไปตามลวดลาย แหวนเพชรพุ่มเรือนนี้จะทำให้พี่ๆนะครับ ดูโดดเด่นได้ในทุกๆโอกาส ทั้งการทำงานหรือว่าใส่ออกงาน ราคาสุดคุ้มจริงๆ กด CF มานะครับ เรามาต่อกันที่ชิ้นงานน่ารักกับแหวนเขียวส่องเรือนดอกไม้นะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.18 กรัม ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับ หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ 1.3 คูณ 1.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 49 ราคาขายส่งต่อเบาๆเพียง 13,950 บาท นอกจากความเบาของราคาแล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับงานที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ ก้านแหวนตัวเรือนมาในสภาพที่ดีไม่บางนะครับ แล้วก็ไม่บุบบี้ ตัวเขียวส่องที่ประดับเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ กระจ่างใสไม่มืดจนเกินไปนะครับ ก็คือมีออร่าในตัวพลอยนะครับ แล้วก็ประกายของเขาเนี่ยดีจริงๆ งานน่ารักมากๆเลย สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้กับทุกชุด ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ได้ทุกวันสำหรับแหวนดอกไม้วงนี้ กดจองมาได้เลยครับ งานชิ้นถัดไปนะครับ จะเป็นงานแหวนเพชรแถว งานเก่าตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม 2.38 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 5 เม็ดนะครับ รวมประมาณ 1.04 กะรัต เพชรตกเม็ดละประมาณ 18 ตังค์ 20 ตังค์ 23 ตังค์ แล้วก็ 25 ตังค์ วัดขนาดจากการทาบหน้าเพชรไม่ได้แกะช่างนะครับ หน้ากว้างนะครับของแหวนเนี่ยอยู่ที่ 0.5 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดของแหวนนะครับอยู่ที่ 51 ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ 28,500 บาท คุ้มจริงๆครับสำหรับแหวนเพชรแถววงนี้นะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีมากๆเลย ส่วนตัวข้างในนะครับตำหนิน้อยครับ โดยรวมสวยงามและถือว่าได้แหวนเพชรเม็ดใหญ่ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้ม อยู่ในตัวเรือนแถวนะครับ ซึ่งเป็นตัวเรือนแบบ เรียบหรู ใครใส่ก็สวยสำหรับแหวนเพชรแถววงนี้นะครับ ชิ้นงานมาในตัวเรือนแบบปาหะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีการฉลุลายแกะลายแบบงานเก่า ใส่ติดนิ้วได้เลย ถ้าพี่ๆนะครับท่านไหนที่กำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแถวอยู่นะครับ ที่อยากได้เพชรเม็ดใหญ่ๆในราคาที่ไม่แพง เน้นความเล่นไฟนะครับของเพชรเก่า วงนี้ ถูกคุ้มดี ใช้งานกันได้ในทุกๆโอกาส ไฟดี น้ำดี มาในตัวเรือนที่สวยงามแบบนี้กด CF มาเลยนะครับ สำหรับงานชิ้นถัดไปนะครับ จะเป็นสายสร้อยข้อมือนะครับ ประดับด้วยมรกตแซมเบีย ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.26 กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบีย หน้ากว้างของตัวสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.7 เซนติเมตร ความยาว 17.7 เซนติเมตร ราคาขาย 23,500 บาท คุ้มจริงๆครับสำหรับสร้อยข้อมือที่เป็นมรกตหลังเบี้ยเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์สายสร้อยแน่นหนาแข็งแรงทั้งตัวเกี่ยวแล้วก็ตัวสายสร้อยนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีส่วนมรกตหลังเบี้ยเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อนะครับหรือว่าตำหนิ ของตัวพลอยบ้างนะครับสำหรับตัวมรกตชิ้นงานโดดเด่นแล้วก็เป็นแบบเรียบหรูใช้งานกันได้บ่อยๆใส่เดียวหรือว่าใส่คู่กับสร้อยข้อมือเส้นอื่นๆนะครับก็ดูดีแล้วก็ดูน่ารักในทุกมุมมองจริงๆอย่างที่ต้นบอกนะครับว่าสร้อยข้อมือที่เป็นมรกตล้วนแบบนี้หายากครับไม่ค่อยมีพี่ๆท่านไหนที่ชอบงานมรกตนะครับแล้วก็ ต้องการมีสายสร้อยมรกตไว้ใส่ติดข้อมือเส้นนี้ก็ดูดีนะครับแล้วก็น่ารักราคาก็ดีงามด้วยกดสั่งซื้อมานะครับ มากันที่งานเก๋ๆกันบ้างนะครับกับงานแหวนเพชรประกบเรือนเหลี่ยมแถวนะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.26 กรัมประดับเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 1.12 กะรัตแบ่งเป็นเพชรนะครับ 68 เม็ดรวม 54 ตังค์แล้วก็เพชรเหลี่ยมนะครับอีก 15 เม็ดรวมประมาณ 58 ตังค์หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตรขนาดแหวน 54 ราคาขายนะครับเบาๆคุ้มๆเพียง 26,500 บาท คุ้มมากแล้วก็งานดีนะครับงานฝังเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการใช้เพชรนะครับทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมเนี่ยมาจัดฝังแบบเหลี่ยมประกบ งานชิ้นนะครับแบบนี้ก็คือใส่แล้วดู เหมือนเพชรเม็ดใหญ่นะครับแล้วก็งานของเขาเนี่ยจะเน้นที่ความละเอียดของชิ้นงานใส่ได้ในทุกวันใส่ทำงานก็ดูดีครับกด CF กดจองมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานจี้กระเป๋าเพชรกันบ้างนะครับ งานน่ารักมากๆเลย พี่ๆรีบกดจองมาเลยนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.34 กรัมประดับเพชรจำนวน 53 เม็ดรวม 1.05 กะรัตหน้ากว้างนะครับ 2.3 คูณ 2.9 เซนติเมตร ราคาขาย 27,500 บาท คุ้มมากๆเลย แล้วก็งานน่ารักมากๆเลย ขนาดของเขานะครับจะใกล้เคียงกับเหรียญ 5 บาท ก็คือเล็กกว่าเหรียญ 5 บาทเล็กน้อยนะครับ มาดูที่งานด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเขาทำเป็นเรือนทองลายสาร มีความละเอียดแล้วก็ตะมุตะมินะครับ ส่วนตัวขั้วเนี่ยก็คือตัวเขาเรียกตัวหูกระเป๋านะครับ ที่จับกระเป๋าเพชรเนี่ย ส่วนที่เป็นหูเนี่ยเขาจะขยับได้เป็นงานกลแบบนี้เลย เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ จี้กระเป๋าเพชรใส่เอาเคล็ดได้นะครับ เพราะว่า เครื่องประดับที่เป็นกระเป๋าเนี่ยใส่เอาเคล็ดช่วยเรียกเงินเรียกทองไม่ให้ขาดมือ ความหมายดีแล้วก็งานน่ารักแบบนี้กดจองมานะครับ มาต่อเนื่องกันนะครับกับงานแหวนเพชรโอปอลเรือนฉลุลายงานสวยที่ตัวเรือนมากๆเลย ยิ่งตัดขับกับสีโอปอลแบบนี้น่าซื้อที่สุดตัวเรือนทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 5.58 กรัมประดับเม็ดยอดด้วยโอปอลเอธิโอเปียนะครับประดับเพชรจำนวน 26 เม็ดรวมประมาณ 52 ตังค์หน้ากว้าง 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตรขนาดแหวน 56 ราคาขายส่งต่อเบาๆเพียง 21,500 บาท รีบกด CF กดจองมาได้เลย เห็นความสวยงามของตัวเรือนไหมครับ เขาจะฉลุลายนะครับ เป็นช่อดอกไม้เนี่ยค่อยๆ ไต่ช่อขึ้นมา แต่ละลวดลายเนี่ยเขาก็จะฝังด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟนะครับ ในดอกไม้แต่ละช่อเนี่ยเพชรเล่นไฟดีแล้วก็ตัวเรือนด้านบนเขาจะใช้โอปอลเอธิโอเปียนะครับ จะมีเหลือบนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีส้ม สีเหลืองนะครับ ก็คือปนๆกันไปสำหรับตัวเหลือบ สวยงามแล้วก็ดูดี โอปอลเป็นพลอยที่มีเสน่ห์นะครับ ถ้ายิ่งมาในตัวเรือนที่มีความพริ้วไหวแล้วก็อ่อนหวานแบบนี้ น่ามองที่สุดกด CF กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ เรามากันที่งานสร้อยข้อมือแพรดอกพิกุล3สีเรือนทองงานเก่ากันบ้างนะครับ ตัวเรือนทองคำ 85-90% น้ำหนักรวม 56.65 กรัมประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับหน้ากว้างของตัวสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.0 เซนติเมตรความยาว 17.9 เซนติเมตรราคาขายนะครับ 135,000 บาทใส่เต็มข้อมือแล้วก็ดูดีดูมีเสน่ห์นะครับในแบบฉบับของงานเก่าจริงๆดูสีของทองคำกันก่อนเลยทองคำเนี่ยเขาจะเป็นสีทองสุกนะครับเปล่งประกายเขาเรียกสีลูกบวบจะเป็นสี ทองนะครับสวยงามแบบงานเก่าเลยแล้วก็ตัวตะขอเกี่ยวเนี่ย หนานะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวหนาไม่ใช่ตัวบางๆนะครับก็คืองานน้ำหนักดีงานทองเก่าเนี่ยดีอย่างเลยความจุดเด่นของเขาก็คือจะใช้ทองเยอะ แล้วก็ตัวทองที่ปิดหุ้มเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกเป็นแบบรองซับสวยงามแล้วก็ชิ้นงานแบบนี้ใส่กับชุดอะไรก็ดูดีนะครับดูภูมิฐานถ้าพี่ๆเป็นแม่งานนะครับในงานสำคัญสำคัญใส่ชิ้นนี้ไปบอกเลยว่าดูดีที่สุด มาต่อกันที่งานแหวนเพชรไขว้งานเรียบๆโกโก้กันบ้างนะครับตัวเรือนทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 5.05 กรัมประดับด้วยเพชรจำนวน 2 เม็ดวัดหน้าเพชรได้ประมาณ 90 ตังค์ตกเม็ดละ 45 ตังค์โดยประมาณนะครับหน้ากว้างแหวน 1.4 คูณ 2.0 เซนติเมตรขนาดแหวน 57.5 ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆเพียง 36,500 บาท เพชรที่ประดับทั้ง 2 เม็ดขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยมากๆเลยนะครับและก็ราคาสุดคุ้มเลยต้นวัดหน้าเพชรไม่ได้แกะช่างนะครับเพชรเนี่ยวัดหน้าเพชรได้ประมาณเม็ดละ 45 ตังค์นะครับตัวเพชรอย่างที่บอกว่าไฟดีน้ำดีแล้วมาในตัวเรือนแบบเรียบๆแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวันนะครับทั้งการทำงานใส่ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับหรือว่าไว้ใช้ใส่ออกงานก็ได้เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเก๋ๆเป็นแบบโกโก้ก็คือเน้นความ เรียบโก้ของชิ้นงานแล้วก็เน้นที่เพชรเม็ดใหญ่ๆทั้ง2เม็ดจริงๆน้ำแล้วก็ประกายของเพชรเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไฟดีจริงๆถ้าพี่ๆชอบงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์แบบไม่หวือหวานะครับก็เป็นดีไซน์แบบเรียบๆไว้ใช้งานกันได้บ่อยๆน่าซื้อที่สุดกด CF เข้ามารัวๆได้เลยครับ มาต่อกันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับแหวนไพลินการหัวใจประดับเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 16.57 กรัมประดับด้วยไพลินการหัวใจเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ ประดับด้วยเพชรจำนวน 30 เม็ดรวม 1.40 กะรัตหน้ากว้างนะครับ 1.6 คูณ 2.3 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขายส่งต่อนะครับ 85,500 บาท ใส่เต็มหน้านิ้วแล้วก็ดูดีในทุกมุมมองจริงๆสำหรับแหวนไพลินวงนี้นะครับ จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่ตัวไพลินตรงกลางจะเป็นไพลินเจียระไนรูปหัวใจไพลินการนะครับ สีน้ำเงินเข้มมีประกายแล้วก็ออร่านะครับ ออกมาในตัวเนื้อพลอย แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวเรือนแบบแน่นหนาคล้ายๆปลอกมีดนะครับ ใช้เพชรค่อยๆฝังนะครับ หุ้มไปแล้วก็เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้เลยทองหนา งานดีมีคุณภาพ ไพลินไม่ได้แกะช่างนะครับ แต่ต้น ดูจากขนาดก็น่าจะมี2 กะรัตขึ้นไปนะครับสำหรับตัวไพลินแล้วก็ประกายน้ำของไพลินเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นสีน้ำเงิน เข้มนะครับ หรือว่า Deep Blue เป็นไพลินเผาเก่าที่น่าสะสม มา ในรูปแบบที่เป็นงานจิวเวลรี่ที่เราสามารถที่จะหยิบมาใช้งานนะครับ ทั้งงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆ หรือว่า ในชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะหยิบมาใช้ เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยใส่แล้วดูดี ใส่แล้วไม่อายใครแน่นอน นักสะสมไพลินนะครับ กด CF กดจองมารัวๆได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็กดสั่งซื้อเข้ามาทางไลน์ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทางไลน์ก็สแกน QR Code ด้านขวามือนี้ได้เลย หรือพิมพ์ ID ไลน์มา @boonpitak @boonpitak มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ ทุกชิ้นเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณมีอย่างละชิ้นเท่านั้น ถ้าชอบแล้วอย่าลังเลที่จะกดสั่งซื้อมานะครับ มีใบรับประกันให้จากทางร้าน วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งมากๆเลยที่สนับสนุนแล้วก็เมตตาต้นกับนิกและร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมานะครับสำหรับการอัปเดตของสวยๆแบบนี้ในวันพรุ่งนี้เราพบกันเช่นเคยครับในช่วงบ่ายแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย